เดี๋ยวมาลุ้นกัน พร้อมยัง ว่า หลังจากเราตีผึ้งเสร็จแล้วก็จะมาดูแพะนะครับ
มึงขวางทางรถนะครับไปไม่ได้
<laughs> ซึ่งเราตามแพะเนี่ยมาประมาณ2 กิโลแล้ว แกไม่เลี่ยงครับผม <laughs> แพะสุพรรณไม่เลี่ยง <laughs> ไม่เลี่ยง <laughs> ไม่หลบรถนะครับ ก็ประมาณ2 กิโลแล้ว โอ้โหลุงก็มาอย่างนั้น ไม่เป็นไรลุง โอ้ยลุงอย่าไปทำอย่างนั้น
ไม่รีบไม่รีบ เฮ้ยมันเหยียบเดี๋ยวเหยียบลูกมันตายอีกหรือว่า
เฮ้ยไม่เหยียบ แม่ มิว เรียกหาหนูนะ แม่
ลุงก็ไปหาไม้มาตีมันแล้ว
อย่าไปตีนะ ลุงหาแมงกวางป่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เหมือนหมาเลยมันยังโคตรดื้อ
ข้างหลังก็มีนะน้องพลอย เห็นไหมหนู
โอเค บายบาย บาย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 
แม่ ไม่ยอมหลบนะครับ มิวมองบนอากาศบ้างหนูทำอะไรนะ น้องพลอยมองไอ้แม็กมองบนอากาศบ้างนะผึ้งบินตัดโลกมันบินเลียดตามไปกินมา อันนี้เราก็ได้มาลังนึงนะครับ
เห็นไหม
เห็นไหม ผึ้งเราได้มาลังแล้วนะครับผมคือตีที่ต้นงิ้ว เดี๋ยวดูก่อนทางสากก่อน โอ้ยน่าจะตกมาแล้ว สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน
มากัน1 2 3มีมิวนะครับผมมิวแล้วก็โนนจะแม็ก
ครับผม
แล้วก็น้องพลอยเองค่ะ
เขาโทรให้มาดูผึ้ง ป่ายางนะครับผม รู้สึกว่าปีต้นป่าเนี้ยเรามาปีก่อนมิว
ไม่ได้ตีใช่แล้วก็จะเอาแหละแต่มันอ่อนตอนนั้นอะ
พอปล่อยไว้ไม่รู้ใครมาขึ้นมันตอมไฟหน้าไฟเขานะครับเวลาเขามากรีดยางกลางคืนนะครับ เดี๋ยวเดินดูแป๊บนึง โทรหาพี่เขาด้วยดีกว่า เขาให้มาดูนะครับโทรมานะครับผม
ข้างในนู้นแน่ๆเลย
มิวหนูแยกไปตรงอยู่ตรงต้นเก่าอะแหงนนะเนี่ย
โอ้โคตรโคตรไกล
มันอยู่ น้องพอสมันจะอยู่บนยอดนะไม่ได้อยู่อย่างนี้นะมันอยู่บนยอดหนูต้องค่อยๆเดินดู ระวังบ่อด้วยเด้อในที่สุดนะครับผม เราเจอกันแล้วนะครับ นู่นครับ ใหญ่มากเลยมิวเห็นยังหนู
เห็นละ
<laughs> แล้วเป็นไงบ้างอะ
ไม่เห็นใหญ่
ไม่ใหญ่เหรอรังขนาดนี้ไม่ใหญ่ ขึ้นเองไหม
เนี่ยเดี๋ยวดัง
เดี๋ยวต้อนรับเด็กเด็กเชียงใหม่ได้เลย
หน่อย
ไปทำครบหนูเดี๋ยวขอทำครบนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวซูมให้ดูด้วยนะ มิวบอกไม่ใหญ่ได้ยังไงผึ้งทรงนี้มันจะเกาะทรงนี้นะครับมันจะไม่กลมเหมือนล้อมอไซค์นะครับเวลาเกาะคอนเอ็นคอนตั้งเนี่ยมันจะมุมป้านหน่อยนึงอะไรเงี้ยนะครับผมย้อยท้องช้างว่าง่ายๆนะครับประมาณนั้น โอ้ใหญ่อยู่ ก็เดินขึ้นไปครับ ผึ้งอยู่นู่นนะ
นะคะโดนต่อยก็ไม่เข้าค่ะ ไม่เจ็บนะคะ เพราะว่าไอ้โมงหนาค่ะ แล้วก็มีหน้ากากอย่างนี้ด้วย อุ้ย อุ้ย ตกใจหมดเลย โอ้โหกำลังโม้เลย ดูได้ตัวใหญ่จริงลูก
โอ้ใหญ่อะใหญ่อะ สวัสดีครับผมถึงบ้านนะครับ รังที่ผมบอกว่า <laughs> มันเหมือนอ่อนนะครับพอดีผมไปไหวเนี่ย มันเกาะหนานะครับผมมันคือมันขยับขยายไม่ได้มันติดกิ่งติดเครือเขาเครือเถาอะนะครับ พอไปไหวที่เอ๊ะข้างกลางมันแข็ง แข็งทีเนี้ยผมก็เลย ทำโคบเป่าใส่หน่อยนึงแล้วก็ไปค่อยๆเปิดมันทีละหน่อยละหน่อยนะครับสรุปแล้วมันแก่นะครับผม ถอดวงกลางนะครับเริ่มแก่ไม่ใช่ว่าแก่นะครับผมอันนี้ตัวอ่อนผมก็เลยเอามาตัดมานะครับตัดมาขายนะครับผม แล้วก็น้ำก้อนที่เห็นอยู่ในคลิปนะครับนี่ครับ เป็นก้อนน้ำผึ้งนะครับผมครับเนี่ยก้อนอย่างเงี้ยผมจะไม่บีบเลยนะครับ คือชั่งกิโลอันนี้เท่าไหร่เธอ
โล3
เดี๋ยวก่อนนะครับผม คิดโลเดียวนะครับง่ายๆ